กลับมาอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะขอดูเรื่องปราสาทตาเมือนธมหน่อยได้ไหมเมื่อวานนี้เนี่ยที่มีการปักหมุดใน Google Map ถูกไหมจิตดีลองย้อนกลับไปหน่อยก็ได้ก็คือเขมรเนี่ยเขาไปเลื่อนของเราเนี่ยไปอยู่ในฝั่งเขาเนี่ยนะฮะแล้วเมื่อวานนี้ก็ทำเพจให้คุณผู้ชมดูแล้วว่าเพจที่ของเก่าอยู่ในฝั่งเราไม่แน่ใจทีมงานเอามาไหมลองเอามาขึ้นเทียบเคียงหน่อยของเก่าคือของเราอยู่แล้วแล้วเขาไปเลื่อนปักหมุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าวันนี้ทางเอกสารทีมโฆษกกองทัพบกคือก็ออกมาแถลงชี้แจงผ่านทางเอกสารคือยังคงยืนยันว่าตำแหน่งดังกล่าวไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมีข้อความเนี่ยนะฮะจากทางด้านของกองทัพบกด้วย
ค่ะ
และถ้าเป็นไปได้เอาเพจข้อมูลการปักหมุดเอาขึ้นจอให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะนี่ว่าเขาขยับขยายยังไงเพราะฉะนั้นมันไม่มีผลถูกไหมฮะแล้วเดี๋ยวกรมแผนที่ทหารเตรียมจะหารือกับบริษัทเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมครับถ้าเรากลับไปดูในพื้นที่บ้างเนี่ยนะฮะว่าวันนี้สถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างไรวันนี้ที่ตาเมือนธมเองครับคุณผู้ชมฮะโดยวันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยไปพบปะกับทางด้านของประชาชนที่มาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมวันนี้ยังคงคึกคักเหมือนเดิมนะฮะและไม่มีสถานการณ์ตึงเครียดเหมือนกับเมื่อวานนี้แล้วส่วนใหญ่เลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะ
ค่ะ อืม
เขาก็ช่วยกันเดินตรวจตราสำรวจตรวจสอบขณะที่วันนี้เองเนี่ยอย่างกำนันตามเมียงคุณภูมิพัฒน์พันพิษบอกว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นด้วยนะฮะเยอะกว่าทุกวันแสดงว่าไอ้เรื่องกระแสที่เขากลัวว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยคือเดี๋ยวเขมรจะขี้ตู่เนี่ยนะฮะจะมาเอาพื้นที่เราเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเลยทำให้คนเนี่ยแห่ขึ้นไปเยอะและเป็นคนไทยด้วยเขาบอกเยอะกว่าทุกวันจนกระทั่งเหตุการณ์ที่เมื่อวานนี้หลายคนสงสัยว่าแล้วทหารกัมพูชาที่มาโวยวายโวยวายเนี่ยเพราะความเข้าใจผิดวันนี้มีอีกไหมไม่มีแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วเข้าใจว่าทหารกัมพูชาเขาทำความเข้าใจจบแล้วส่วนวันนี้ประชาชนทั้งวันเลยฮะ
อืม ค่ะ
เอาเสบียงไปให้ทหารอย่างต่อเนื่อง
อืม
นี่เดี๋ยวมีเสียงเนี่ยนะฮะทางกำนันตำบลตาเมียงครับ
เช้าเราเปิดให้วันที่27นะช่วงประมาณสัก3 โมงนะฮะ ก็ที่มีทหารชี้หน้ากันมีปากเสียงกันนะครับก็ สืบเนื่องมาจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่ตัวปราสาท ของเราเรามีเวลาเข้าเวลาออกทั้งสองประเทศที่ทำข้อตกลงร่วมกันไว้นะครับคือเวลา9 โมงเช้าเราเปิดให้เยี่ยมชมนะครับแล้วก็ บ่าย3 โมงเย็นเนี่ย ก็ต้องให้นักท่องเที่ยวปิด การเยี่ยมชมทั้งสองประเทศครับก็วันนั้นก็มีนักท่องเที่ยวไทยที่มาค่อนข้างเยอะเยอะมาก ก็มาถึงก็เหลือเวลาประมาณ5 นาที10 นาทีเราก็ปล่อยให้เขาเข้ามาแล้วเนาะมาไกลนะฮะแล้วก็น่าจะนักท่องเที่ยวออกมาช้านิดนึงซึ่ง
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดตอนนี้กลับมาเป็นปกติส่วนวันนี้ครับผู้ชมฮะเห็นบอกว่าทางผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองลงไปที่ช่องสงามเป็นยังไงบ้างวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ที่ช่องสงำนะคะในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะตอน 11 นาฬิกาที่ลานจอดฮอนะคะด่านศุลกากรช่องสงำพลตำรวจโท พานุมาตรบุญยลักษณ์ค่ะก็เดินทางมานะคะหลังจากนั้นก็ติดตามการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมาลงที่หน้าสำนักงานเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือช่องสงามเนี่ยเขาเปิดด่านคุณผู้ชมฮะตั้งแต่7 โมงจนถึง4 ทุ่มเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเองเนี่ยทางฝั่งของการเคลื่อนย้ายรถตอนนี้ก็ยังคงห้ามเหมือนเดิมผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองบอกว่าวันนี้มาดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่การส่งออกผู้ป่วยอย่าลืมว่าตอนนี้คือเป็นเฉพาะผู้ป่วยนะฮะกับเด็กนักเรียนเนี่ยแหละนะครับซึ่งไร้ปัญหาคุณผู้ชมฮะส่วนการศึกษาของนักเรียนกัมพูชาที่จะเข้ามาเรียนในไทยก็แน่นอนอันนี้มีกองกำลังสุรนารีกับตม.ดูแลปฏิบัติให้ความปลอดภัยอยู่แล้วซึ่งเรื่องการค้าขายอาจจะเงียบเหงาแต่เรื่องการผ่านออกเข้าแดนยังคงไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นที่หลายคนกำลังจับตามองเพราะอย่างที่ทราบเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ก็ตาเมือนธมทหารเขมรเนี่ยมากระทบกระทั่ง
ค่ะ
Google Map ก็ไปขยับหมุดเนี่ยนะฮะวันนี้เราก็เลยต้องไปดูช่องสงามบ้างเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาเรียบร้อยดีฟังเสียงทางผู้บัญชาการเนี่ยฮะ
ค่ะ
เข้าออกของผู้ป่วยนะครับแล้วก็ผู้ติดตามนะครับแล้วก็มาดูความพร้อมการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ของตม.แล้วก็การประสานงานกับหน่วยปฏิบัติข้างเคียง ซึ่งจากการรายงานนะครับณขณะนี้การประสานงานใกล้เคียงกับหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ทางตม.เองก็มีความพร้อมในการปฏิบัติก็มีในเรื่องของการคัดกรองครับก็แนะนำในเรื่องของการตรวจสอบบุคคลที่จะเข้า มาสู่ประเทศผู้ติดตามในเรื่องของ ผู้ป่วยที่เข้ามารักษาครับก็ในเรื่องของผู้ป่วยเนี่ยเรามี
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทุกด่านของเราก็ยังคงคุมเข้มแล้วก็มีมาตรการของเราขณะที่วันนี้น่าสนใจที่สุดคือฮุนเซนเขาก็ยังไม่หยุดแน่ครับคุณผู้ชมฮะเพราะคือตอนนี้เข้าใจว่าต่อเน็ตเนี่ยนะฮะในบ้านเขาได้เนี่ยฮุนเซนก็จะโพสต์แต่มันน่าสนใจคือวันนี้การโพสต์มันเหมือนกับสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเอาอีกแล้วเหมือนร่ำจะขู่อีกแล้วเนี่ยนะฮะเพราะล่าสุดเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาออกแถลงแล้วขู่ว่าอาจจะแบนสินค้าไทยคือต้องบอกก่อนเอาภาพเก่าตอนที่ฮุนเซนเขาไปคุยกับเจ้าหน้าที่ปกครองท้องถิ่นมาหน่อยแต่สิ่งที่เขาลงเนี่ยคือมันเป็นช่วงที่เขาไปเจอกับนักศึกษาแล้วก็คณาจารย์นะฮะศูนย์การศึกษาฝึกอบรมกำใจเมียในจังหวัดไพรแวงโดยเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วเขาก็ลงเรื่องราวเอาไว้โดยเขาบอกเลยเนี่ยนะฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเกิดปัญหาขึ้นฝ่ายไทยข่มขู่กัมพูชาว่าจะตัดระบบสาธารณูปโภคดังนั้นกัมพูชาจะต้องระมัดระวังสิ่งสำคัญคืออย่าซื้อไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ก๊าซจากไทยโดยเด็ดขาดคำถามคือแล้วฮุนเซนคุณจะเอาอะไรใช้บ้านคุณจะเอาจากไหนใช้เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดวิกฤตพวกเขาจะระงับการขายสินค้าเหล่านี้ให้พวกเรา พวกเขาบอกว่าเราจะตายถ้าพวกเขาไม่ส่งมอบให้อันนี้ปั่นหัวอีกแล้วนะฮะนี่ผู้นำเขมรปั่นหัวคนในเขมรประมาณว่าคนไทยไปขู่บอกว่าเนี่ยถ้าคนไทยตัดเรื่องอุปโภคบริโภคพวกเราจะตายถ้าเขาไม่ส่งสินค้ามาให้ฮุนเซนเนี่ยก็เลยประกาศด้วยเสียงหนักแน่นบอกแม้พวกเราจะไม่มีกินก็อย่าไปพึ่งพวกเขาเราต้องหาแหล่งอื่นมาสนับสนุนเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งแล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาได้คุยกับลูกชายก็คือฮุนมาเน็ตเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าถ้าเราขู่ว่าจะตัดน้ำตัดไฟเหมือนกับประหนึ่งว่าเราไม่ต้องกลัวเพราะเราก็จะไม่พึ่งไทยและลูกชายก็เตรียมทุกอย่างพร้อมเอาไว้แล้ว ขณะเดียวกันมันช่างขานรับต่อเนื่องกันเหลือเกินหลังจากคุณเซนประกาศอ้าวต่อมารายงานกัมพูชาเกิดอะไร
สำนักข่าวเฟซนิวของกัมพูชาค่ะรายงานโดยอ้างเอกสารของการไฟฟ้ากัมพูชานะคะว่าตอนนี้การไฟฟ้ากัมพูชาแจ้งให้2บริษัท2แห่งหยุดออกใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าและค่าบริการอื่นๆเป็นเงินบาทนะคะยุติการดำเนินการจัดซื้อไฟจากไทยนั่นเองคุณผู้ชม
คือพูดง่ายๆก็คือว่าหน่วยเก็บค่าไฟไม่ให้เป็นเงินบาทด้วย
ค่ะ
แล้วก็ยุติการจัดซื้อไฟใช่ไหมฮะ
จากไทย
จากไทยด้วยนี่ฮะ
ของ2บริษัทที่อยู่ทางกัมพูชา
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทางด้านของ ประธานองคมนตรีประกาศหลังจากนั้นก็มีเอกสารการไฟฟ้ากัมพูชาออกมาเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็คงจะต้องดูไปว่าสุดท้ายเพราะคนเดือดร้อนก็ไม่ใช่ของเราคนเดือดร้อนก็คือคนของเขาแต่เราก็ต้องยอมรับว่าชายแดนเราก็มีปัญหาเมื่อมันค้าขายไม่ได้